เรามาดูประการที่สอง นะฮะอันนั้นของก็ดานแรก นะฮะอุทิศตัวเต็มที่ เรามาดูประการที่สองพระเยซูจะเลือกคนที่ยอมเชื่อฟัง แม้ต้องเสียสละ บางสิ่งบางอย่างการที่เราจะเป็นสาวกแท้ของพระเยซูนั้น นะครับหรือถ้าหรือท่าน หรือท่านนี่จะเลือกทีมงานที่เป็นสาวกแทน ท่านจะเลือกคนขี้เหนียวไหม คุณเกียร์เลือกนี้ เป็นอย่าง นะ เวลาเราไปรับใช้ด้วยก็อืมกระเป๋ามันก็เป็นฝืดๆนะฮะ เติมน้ำมันก็รู้สึกจกยากเหลือเกิน ออกไปก่อนรถไอ้ว่าไปยัง นะเที่ยวหน้าคอยแน่นอน พอเที่ยวหน้าไป เที่ยวหน้าอีก เที่ยวหน้าอีกอยู่หันละ วันนี้นะการที่เราจะเป็นสาวกแท้ของพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่เชื่อฟัง การเชื่อฟังจะแสดงออกมาเป็นการเสียสละ พูดพร้อมกันเสียสละ ภาษาไทยงดงามมากเลยเสีย ก็คือการสละออกไปมันก็เลยเสีย เงินอยู่ในกระเป๋าเศร้าบาทนะเฮาสละออกไปมันเลยเสีย นะมันก็เลยเรียบร้อยดังนั้น การเชื่อฟังจะแสดงออกการที่เราเป็นสาวกแท้เนี่ย เราจะต้องเชื่อฟังด้วยการเสียสละบางสิ่งบางอย่าง พระเยซูผมจะอ่านให้พี่น้องฟังในมัทธิวบทที่เก้าข้อที่เก้าได้พูดเอาไว้ว่าเมื่อพระเยซูเสด็จเลยตำบลนั้นไปก็ทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่งชื่อมัทธิวนั่งอยู่ด่านภาษีจึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดเขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป โอ้โหพระเยซูเห็น มัทธิวซึ่งกว่าฉันจะได้ตำแหน่งนี้มามันไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะมาเป็นคนเก็บภาษีได้โอ้โหกว่าที่ฉัน จะสามารถปูทางในการยักยอก <laughs> มาขนาดนี้แล้วความมั่งคั่งมันเข้ามาโอ้โห มันไม่ธรรมดาพระเยซูแต่พระองค์เรียกจงตามเรามา มัทธิวทำยังไงครับ ไปโลดพระองค์เดี๋ยวค่อยสินำไปทีหลัง พระเยมัทธิวแบบนั้นไหมไม่มัทธิวลุกขึ้นแล้วตาม พระเยซูไป ตามพระเยซูไปทันที พี่น้องบางสิ่งบางอย่างถ้าท่านจะเป็นสาวกแท้ท่านต้องยอมทิ้ง สิ่งที่ไม่ดีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตออกไป บางคนอาจจะเป็นสาย เป๊กสักเล็กน้อยเพื่อกำลังวังชา ท่านตัดสินใจที่จะ มาเป็นสาวกของพระเยซูท่านต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้น บางคนชอบโกหกนิดๆเพื่อเป็นกระใส ถ้าไม่ได้โกหกรู้สึกว่ามันไม่มีความเป็นกระใสเท่าไหร่ จะได้มีชีวิตชีวา เราก็ต้องละทิ้ง สิ่งเหล่านี้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่อธรรมต่างๆเราต้องสละออกไปถึงแม้มันจะมีผลประโยชน์ในชีวิตของเราเราต้องทิ้งออกไป เราเป็นคนสายผู้ใดด่าฉันนี่ฉันจะไฟแลบใส่ทันที เจ้าบ่ได้กินข่อยดอกเจ้านั่น เบ้ามาคำหนึ่งข่อยฟาดแปดคำผมออกไป ร่องบางทีล่ะ ความเร็วของฉันนี่คักก็กันไก่ คำเบ้านี่คมกริบคักก็คัตเตอร์ ท่านมาเป็นสาวกของพระเยซูท่านตัดสินใจเขาด่า ว่าไงอ้วนเขาบอกซ้ำนี่ ขึ้น นักกระ บออาลอหรือไข่ นักหออัวไข่ ขึ้นมาอยากบอกสิหรือสิตอกไปอีกหลายเติบ แต่เวลาเราเป็นสาวกของพระเยซู เราต้องสละความสะใจออกไป ความสะใจทิ้งออกไป นะ พี่น้องเข้าใจคำว่าสะใจไหม สะใจก็คือนะมันมีอย่างมามาสะหัวใจอย่าของให้มันกระชุ่มกระชวย ท่านไม่ต้องเอาอะไรมาสะใจท่านหรอก นะไม่ต้องมาสะใจหรอก นะ เราปล่อยวาง ใครจะพูดอะไร นะเราทิ้งกันไกล นะ ภาษาอีสานใช้คำว่าป้อย ถ้าป้อยนี่สิหูทันทีว่าความเร็วขนาดใด นะว่าไม่ไงนี่จะเป็นปล่อยเก่งเนาะโอ้โหจะพูดแบบนี้นะ ผมจะบ่กล้าเข้าใกล้เลย ยายดานี่เป็นแต่ปล่อยเก่งเนาะสูเนาะเนาะ ถ้าเว้าเดียวนี่บ่แล่นหนีทันทีเลย นะฮะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าฮะพ่อหลัด นะฮะ <laughs> บ่เป็นบ่ ฮะเพราะเอกที่หูชาชานี่เพราะว่านะแมรี่ปล่อยดูอยู่บ่เลย <laughs> หูชานี่ย้อนยัง <laughs> ยอดถึงเมียปล่อยอยู่บ่ไม่ใช่นะเมียพอเราสงบเสงี่ยมคืออย่างนี้ มีแต่ความจำเริญในชีวิตนะ แต่พอถึงปล่อยถึงยังถึงดึงหูจะบอก <laughs> ไม่ใช่อีกนะ กลับมานะดูสิบจบพี่น้องเอ้ย การที่เรา นะเป็นคนที่ จะเป็นสาวกแท้ของพระเยซูนั้นเราต้องยอมเชื่อฟัง เราต้องเป็นคนที่เชื่อฟัง และแสดงออกเป็นการเสียสละ มัทธิวนั้น เขามีหน้าที่การงานที่ดี อุ้ยเขามีลู่ทางทุกอย่างที่สามารถจะคอร์รัปชันและฉ้อโกงได้คนเก็บภาษีนี่ฉ้อโกงได้เลยสบายเลยร่ำรวยความร่ำรวย เห็นเต็มที่แต่วันนั้นเมื่อพระเยซูมาหาเขาเมื่อเขาได้พบพระเยซู เขายอมทิ้งทุกอย่าง แล้วเดินตามพระองค์ไปวันนี้ชีวิตของท่านเมื่อท่านมาเจอพระเยซู ท่านจะยอมทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปไหม นะหลายคนบอกยอม นะแต่เวลาของแท้ เออ นะ เล็กๆน้อยๆเราจึงต้องให้ไฟพระวิญญาณเผา เผาไป วันนี้คนที่จะเป็นสาวกแท้ต้องยอมเชื่อฟังแม้บางครั้งต้องเสียสละ บางสิ่งบางอย่างในชีวิต เอเมนไหมครับผมความมั่งคั่งความสะดวกสบายนะครับท่านอาจจะเคยอยู่แบบสุขสบายมาท่านมาเป็นสาวกของพระเยซูดูสิ มัทธิวเนี่ยนะครับเคยอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตนะครับหลังจากเขาเชื่อในพระเยซูเขาพาเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเขามีแต่คนร่ำรวยแต่เป็นคนเก็บภาษีทั้งนั้น นะครับแต่เขาต้องมาเดินตามพระเยซูพระเยซูพานอนกลางดินกินคางทราย พระเยซูพาอยู่ที่ไหนก็อยู่ยุงกัดก็อยู่ นะมัทธิวไม่ได้บ่นเลย ฉันอุตส่าห์เป็นถึงลูกเศรษฐี เป็นคนร่ำรวยฉันเป็นเศรษฐีนะเนี่ย ทำไมพระเยซูมาให้คอยตกระกำลำบากป่านนี้ พระเยซูคือเหตุโพดโพเท มีใครเคยพูด ไม่ต้องยกมือ ผมจะบอกให้พี่น้องนี่แหละคือกระบวนการสาวกแท้ กระบวนการสาวกแท้ คนที่พูดนะก็คือผมนี่แหละเคยเบาอยู่ เคยพูด อธิษฐานไปอธิษฐานมาโอ้ทำไม เราเป็นลูกพระเยซูทำไมมัน มันลำบากอย่างเงี้ย มันคือจนเนี่ย เสยพระเยซูว่าสิใครมั่งคั่ง มันเหลียวเบิ่งกระเป๋าจับขาสั่นคือบ่ค่อยมีปานใด บัดไปประกาศไปหยังคือได้ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ห้าง อีหยังกะห้างหมด ชีวิตกะห้าง พ่อคนกะห้าง ลูกแจ๊กกะมีแตะมูห่าง ผมเคยพูดจริงๆผมบ่เบา ฮะ ก็เลยมารู้ว่าตัวเองมันห้างมันก็เลยต้องเจอห้างๆนี่แหละ ต้องเอาไหม อีเมนไหมครับพี่น้อง กระบวนการแบบนี้คือว่า นะ ไม่มีใครสมบูรณ์หรอก แต่พระเยซูมาหาคนที่บอกว่าเจ็บป่วยคนที่ไม่สมบูรณ์ เพื่อที่ที่คนที่เขามั่งมีคนที่เขามองว่าดีนั้นเนี่ยจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า วันนี้พี่น้องครับ พระเยซู เรียกท่าน ให้เป็นสาวก แท้ของพระองค์ท่านต้องสละเสียสละบางสิ่งบางอย่าง แล้วพระเยซูใช้ใครฟรีไหมครับ ไม่ฟรีหรอกฮะ พระเยซูไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด วันนี้ถ้าท่านรับใช้พระเจ้า ท่านไปทำงาน บางที่ เขาอาจจะลืมจ่ายเงินเดือนท่าน นะ <laughs> แต่พระเยซูไม่ลืม แต่พระองค์จะให้ทั้งต้น และเกินดอกไปด้วย มากกว่าเดิม วันนี้จงดีใจเถิดที่พระเยซูได้เลือกท่าน อย่าไปดีใจที่ท่านได้ สอบ โอ้ยฉันได้ทำงาน ใหญ่จริงๆเลย ฉันได้อยู่บริษัทการบินไทย เป็นแอร์โฮสเตส เป็นแอร์โฮสเตส โอ้ยยิ่งใหญ่ นะอยู่บนเครื่องบินสง่างามดูสวยไหม ท่านไปภาคภูมิใจทำไมนะสูงสุดก็ นะไม่ได้ดูถูกอะไรสูงสุดก็เหมือนกันนั่นแหละ นะกระเสิร์ฟกาแฟคือกันนั่นแหละอยู่ทั้งเครื่องบินก็ได้ นะ แต่แบบดูสูงค่ามากท่านต้องพอใจสิท่านรู้ไหมนั่นคือบริษัท การบินใหญ่ๆ แต่ท่านรู้ไหมบริษัทพระเยซูเป็นบริษัทระดับสวรรค์ ท่านต้องภาคภูมิใจที่ท่านได้เป็นคนคนหนึ่งของบริษัทสวรรค์ บริษัทสวรรค์จำกัด รับสมัคร คุณสมบัติประการที่หนึ่งอุทิศตัว สองเชื่อฟังเสียสละไม่เป็นคนขี้เหนียว ประการที่สาม เป็นคนที่พร้อมจะร่วมนิมิตเดียวกัน นะ เป็นคนที่จะร่วมนิมิตเดียวกันอาเมนไหมครับ เนี่ย สาวกแท้ของพระเยซูต้องร่วมนิมิตเดียวกันกับพระเยซูไม่ใช่ร่วมนิมิตซาตาน พระเยซูมีนิมิตอะไรครับ นำความรอดไปสู่คนทั่วโลกซาตานมีนิมิตอะไรครับ พาคนลงนรกให้หมด นิมิตของพระเยซูคือพาคนขึ้นสวรรค์ แต่ซาตานคือพาคนลงนรก ดังนั้นวันนี้เราต้องร่วมนิมิตกับใคร ดีมาก คิดว่าพี่น้องนะฮะว่าบางคนเออ กำลังสิรับเมื่อซาตานบ่สู้ กำลังสิรับตอบผิดตอบถูกเรียบร้อย นะ วันนี้เราต้องร่วมนิมิตกับพระเยซู พาคนไปสวรรค์ เรามาหาพระเจ้าเราไม่ได้มาหานิมิตของพระเจ้าคือพาคนไปสวรรค์ แต่บางคนมาหาพระเจ้า ฉันต้องเป็นเศรษฐีฉันต้องรวย ฉันจะขายของดีขึ้น โอ้ฉันมาเป็นมาหาพระเจ้าฉันจะสอบติด การบิน การบิน อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเขาสิเอาออกจาก YouTube มันสิยาก ฉันต้องสอบติดนั่นสอบติดนี้ฉันต้องติดหมอติดแพทย์ฉันมาพระเยซูเพื่อให้พระเยซูช่วยฉัน please ได้โปรดสอยนะ บางคนมาหาพระเยซูเพราะสิ่งเหล่านี้ ท่านรู้ไหม ไม่ใช่นิมิตของพระเยซู ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยไปเป็นอย่างนั้น นิมิตของนิมิตของพระเยซูท่านเป็นหมอเป็นแพทย์ก็ต้องพาคนไปสวรรค์ นะท่านอยู่การบินธงบินอะไรก็ไม่รู้นี่ ท่านก็ต้องพาคนไปสวรรค์ ทำหน้าที่ของท่านเป็นแบบอย่างเป็นเกลือและแสงสว่างให้คนอื่นเป้าหมายนิมิตคือพาคนไปสวรรค์เป็นแบบอย่างเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับเขา เอเมนไหมครับ เนี่ยไม่ใช่ เพื่อตัวเองเพื่อกระเพาะตัวเองเพื่อหน้าตาตัวเอง มันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราทำควรจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคนอื่นทำให้คนอื่นเติบโตขึ้นกับพระเจ้าให้โอกาสคนอื่น ทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นคนดีในสังคม นะเพื่อที่จะพาคน ไปสวรรค์ นะรู้จักพระเยซู เราทำดีเราเป็นคนดีเขาก็จะมองว่าพระเยซูดีแต่ถ้าทำตัวนะฮะ เป็นเหมือนจิ้งเหลน นะ นะไม่กล้าพูดอีกตัวหนึ่งก็เลยว่าจิ้งเหลนนะ เขาก็จะมองว่าพระเยซูเป็นนั่น นานนานไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องทำตัวเป็นที่แบบว่า ดีทำตัวที่แบบเป็นคนที่จะทำให้ พระเยซูนั้นได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่านท่านเป็นพระฉาย เหมือนที่พระเยซูเป็นพระฉายของพระบิดาท่านก็เป็นพระฉายเป็นฉายแสงเหมือนพระเยซู ดังนั้นอย่าทำให้ พระเยซูนั้น นะ ตกต่ำเพราะว่าการกระทำของ เราที่อาจจะไปร่วมนิมิตกับซาตาน เราร่วมนิมิตกับซาตานโดยไม่รู้ตัว เพราะซาตานพยายามจะดึงท่านทุกวิถีทางให้เข้าร่วมนิมิต เอเมนไหมฮะมันจะใช้สื่อโซเชียลทุกรูปแบบ นะ เช็ค เฟซบุ๊ก ไม่ ลาซาด้าเด้งขึ้นมาลดราคาทันที ลิปสติก มีทุกเฉดสีให้เลือกสรร จากราคาห้าร้อยเก้าสิบลดทันทีเก้าสิบเก้าบาท โอ้โหฉันกำลังจะถวายสิบลดราคานี้พอดีทำยังไงพระเจ้า ลิปสติกกับสิบลดลิปสติกกับสิบลด เหตุจังไหนเนาะมันนี่ปากแดง ท่านจะเอาปากแดงหรือหัวแดงก็ต้องคิดเอา นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะผมบ่อยากถือบักกอกไฟวิญญาณหัวแดงบ่เอาพี่น้อง เราจะต้องแบบว่า ไม่ให้ผีมารซาตานดึงเราไปร่วมนิมิตเขา อาเมนไหมครับคนที่จะเป็นสาวกแท้ต้อง หนักแน่นมั่นคงในนิมิตของพระเจ้า เรามาดู ในหนังสือทิโมธีนั้นเปาโลได้พูดถึงเด็กคนหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นคนที่เขาอาจจะดูเหมือนว่า เอ่ออายุไม่เยอะยี่สิบกว่านะครับต้นๆนะครับ แล้วก็แต่เขา เปาโลนั้นได้สร้างเขาจนเขาได้เป็นผู้นำคริสตจักร นั่นคือทิโมธีเปาโลได้พูดถึงทิโมธีว่าทิโมธีนะถึงทิโมธีบุตรที่ แท้บทที่แท้จริงของข้าพเจ้าในความเชื่อ ขอขอบพระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระบิดาจากพระเจ้าพระบิดาและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงดำรงอยู่กับท่านเถิดคำพูดนี้นี่เปาโล นะครับได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่ตั้งใจเอาจริงเอาจังยี่สิบกว่าแต่เขาตั้งใจเอาจริงเอาจังที่จะนะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเห็นไหมภาพนี้ภาพที่เปาโลขนาดนะติดคุกอยู่ในโซ่ตรวนติดคุกอยู่ในโซ่ตรวนแล้วก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทิโมธีนั้น เขาเขายังตั้งใจนะครับที่จะมาเยี่ยมมาดูแลนะครับเปาโลเปาโลก็สอนเขา เห็นเขามีหัวใจมีนิมิตแล้วก็จะสานต่อนิมิตของเปาโลนั้น ให้เกิดผล วันนี้คนที่จะเป็นสาวกแท้จนเปาโลเห็นเด็กคนนี้ผู้ชายคนนี้จึงเรียกเขาว่าเขาเป็นลูก ที่แท้จริงของเขาเขาเป็นเหมือนลูกของเขาเลย นะเป็นลูกฝ่ายวิญญาณและเป็นเหมือนลูกที่แท้จริงของเขา รัก เด็กคนนี้เหมือนเปาโลเปาโลจึงถ่ายทอดสิ่งดีต่างๆการเจิมต่างๆความรักต่างๆให้กับทิโมธี พี่น้อง นี่คือภาพที่เราเห็นวันนี้ นะครับพูดง่ายๆก็คือ นะเปาโลเห็นแล้วว่าทิโมธีเป็นสาวก ที่แท้จริงที่เขาจะส่งไม้ต่อไปให้ทำงานของพระเจ้าต่อจากเขาได้ พี่น้องวันนี้ นะครับหัวใจของเราที่เราจะเป็นสาวกแท้ของพระเยซูต้องให้พระเยซูวางใจในชีวิตของท่านได้ ท่านจะไม่ไปร่วมนิมิตกับซาตานเด็ดขาด อาเมนไหมฮะท่านจะต้องร่วมนิมิตกับพระเจ้าให้วันนี้ถึงแม้ว่าพระเยซูจะไม่ได้อยู่กับเราผู้นำอาจจะไม่เห็นท่านนะอาจจะไม่ได้อยู่กับท่านแต่ชีวิตของท่านนั้นนะครับจะต้องเป็นชีวิตที่นะพระเจ้าพระเยซูไว้วางใจในชีวิตท่านได้ ไม่ว่าท่านจะตกต่ำไม่ว่าท่านจะอาจจะยากลำบากไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์ใดให้พระเยซูไว้วางใจในชีวิตของท่านว่าท่านจะไม่ละทิ้งนิมิตของพระองค์ เอเมนไหมครับ อ่าบางคน โอ้ยเดินกับพระเยซูมีเพื่อนผมคนหนึ่งตอนแรกก็เชื่อพระเยซูไปด้วยกัน เชื่อไปใช่ไหมรับบัพติศมาตั้งใจเต็มที่ย่ามรับบัพติศมารับตาอย่างครับ พระเจ้าลูกขอรับเชื่อเขาจะมีการถาม จะเชื่อในพระเยซูและติดตามพระเยซูอาเมนไหมครับ ครับผมผมจะติดตามพระเยซูถ่ายหอดรูปไว้ บัพติศมาในน้ำบึ้มขึ้นมา ผ่านไปเดือนหนึ่งเดินกับพระเยซูโทรมาหา นะ เพื่อนเพื่อนนะ จังซี่ซะ นะ เฮาเฮาไปเชื่อพระเยซูเฮาหลบบ่ได้กินเหล้าเว้ยเพิ่นนะ เฮาหลบบ่ได้กินเหล้าไหมเฮาหลบไปเที่ยวนำหมู่ก็บ่ได้ ผู้สาวเฮาหลบโทรมาดูดู เฮาหลบบ่ได้กินเหล้าเฮาหลบบ่ได้เฮ็ดบุญนำเขาหลบบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไปเล่นบักไฟนำเขา เฮาหลบบ่มีเวลาว่างไหมวันอาทิตย์ก็ได้ไปตะโบสถ์ เอาจังซี่ซะเพื่อนเพิ่นว่าโอ้ย อันเฮาขอลาออกซะ เอาอันอันที่ตัวบัพติศมาไปหมายความว่าจังได๋มันอัน เฮาเฮาก็คิดว่าดีอยู่เด้แต่ว่าเฮาอยากกินเหล้าไหมเพิ่น โอ้ย ค่อยกับปากบ่ออกเท่าแล้วเอา เฮากินก็กินซ้ำตัวเท่านั้น จักสิวางได้นะ เขาก็คืออยากจะร่วมนิมิตกับซาตาน โดยการที่ปฏิเสธพระเจ้า พี่น้อง วันนี้เราจะไม่เป็นอย่างนั้น มีเพื่อนร่วมงานของเปาโล นะครับ ที่เขาบอกว่าเขา เขานั้น ปฏิเสธเขาหลงรักโลก เดมัส หลงรักโลก ดังนั้นวันนี้พี่น้องผีมารซาตานจะใช้โลกนี้ระบบของโลกเพื่อที่จะดึงท่านให้ท่านออกจากนิมิตของพระเยซูท่านจะต้องไม่ต้องยืนหยัดในความจริงคริสตจักรแห่งนี้ พระวิญญาณเป็นผู้สร้างขึ้นมาโดยสติปัญญาของผมและบ่มีทาง no way บ่มีทาง พระเจ้าใช้พี่น้องแต่ละคน นะครับที่จะให้เกิดพระพรเกิดสิ่งดีพระเจ้าใช้ทีมนมัสการพระเจ้าใช้โดยที่ผมก็ไม่รู้จักเขามาก่อนเหมือนกัน ใช้คนที่ออกแบบอะไรต่างๆคือพระเจ้าส่งมาแต่ละคนแล้วร่วมกันให้ก่อเกิดผลดีในทุกๆสิ่ง นะพระเจ้าก็ส่งแม่ครัวมาส่งคนนั้นคนนี้เข้ามาช่วยกันดูแลงานของพระเจ้า นะส่งช่างไฟมาส่งอะไรต่างๆนะศาลาที่สวยๆพี่น้องก็ดูก็นะเขาก็ทำเป็นทั้งหมดเรา สิ่งเหล่านั้น โดยสติปัญญาผมแล้ว no way ไม่มีทาง แต่โดยพระเจ้าแล้ว นะฮะ always บักหลายหนึ่ง ทางเยอะมาก วันนี้ นะครับสาวกแท้ของพระเยซูมีอยู่สามประการนี้แหละที่เราจะรับใช้อย่างเต็มที่ประการที่หนึ่งจบเร็วมากเลยนะฮะตอนนี้กี่โมงแล้ว นะคือจังผมบอกบักดุนหนึ่งคือจบไว้แต่พี่น้อง นะ ยังพ่อนี่หนำใจอยู่ได้ย้ายหน่อยเอาอีกจักบทซะเพียง ผมรู้สึกว่าพิษแปลกไปยังไงบุไฟบ่หันดับอยู่ดิ เรามาดูประการที่หนึ่งนะสาวกแท้ต้องนะพระเยซูจะเลือกคนที่อุทิศตัวพูดพร้อมกันอุทิศตัว สองนะ ยอมเชื่อฟังแม้ต้องเสียสละ นั่นคือเบาเป็นเบาค่อยๆเนาะบัดขอนี่นะ เสียสละ เออใครเดีย ประการที่สามนะนะ พร้อมร่วมนิมิตกับพระเยซู อาเมนให้เราที่ทานร่วมกันในวันนี้ พี่น้องครับในเวลานี้ ให้เราได้มีโอกาสได้สำหรับ พี่น้องที่อยากที่จะรับเชื่อในพระเจ้าแล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับอยากที่จะมีโอกาสได้ให้พระเจ้าเข้ามาพาท่านไปสู่ในชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ไปสวรรค์ วันนี้ให้ท่านได้พูดตามผมนะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็พระเจ้าช่วยท่านได้ทุกเรื่องคนที่ถูกผีมารซาตาน รังควาน นะครับหรือโดนคำแช่งสาปหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ในชีวิตต่างๆวันนี้พระเยซูช่วยตัด เวรกรรมบ่วงกรรมต่างๆจากชีวิตท่านได้ นะครับให้ท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซู ท่านพูดตามผมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านได้รู้จักพระเยซู ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในนามพระเยซู ข้าพเจ้า ขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า ตัดเวรกรรม บ่วงกรรมต่างๆ อดีต ที่เคยมีส่วนร่วม กับไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา ในวันนี้ ขอพระโลหิตของพระเยซู ชำระลูก บาปกรรมเวร ต่างๆ ให้บริสุทธิ์ ด้วยฤทธิ์พระโลหิต จากการตายที่ไม้กางเขน ขององค์พระเยซู โลหิตของพระเยซู ชำระลูก พ้นบ่วงกรรม โรคภัยไข้เจ็บ และการรังควานของผีมารซาตาน วันนี้ ลูกขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าในชีวิตของลูก ขอพระองค์ นำพาลูก ที่จะเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ขอพระองค์ โปรดเมตตา ในชีวิตของลูกและครอบครัวของลูก ลูกจะขอติดตามพระเยซู และศึกษาเรียนรู้ เรื่องของพระเยซู และ นับถือพระเยซู ให้พระเยซูเป็นพระเจ้าของลูก ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจึงอธิษฐาน ต้อนรับพระเยซู เป็นพระเจ้าในชีวิต จึงอธิษฐาน ในนามพระเยซู อาเมน ครับพี่น้องในวันนี้ ท่านต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตแล้ว และให้ท่านอธิษฐานกับพระเจ้าและก็หาคริสตจักร ที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้เข้านะครับและเรียนรู้เรื่องของพระเยซู แล้วชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตที่ เปลี่ยนใหม่ นะครับถ้ามีโอกาส นะครับได้เจอกันนะครับท่านก็ท่านได้รู้จักพระเยซูถ้าได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับเราก็ทักทายกันนะครับผมก็จะดีใจเป็นอย่างมากที่ท่านได้ต้อนรับพระเยซูนะครับและเป็นคริสตชน นะครับ เป็นชาวสวรรค์แล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ อาเมนครับผม